ทุกคนข่าวนี้น่าตกใจมากนะครับตำรวจไปจับพ่อแม่คู่หนึ่งที่จังหวัดขอนแก่น หลังจากนำร่างลูกของตัวเองที่เพิ่งคลอดเมื่อ 15 สิงหาคม ยังเป็นทารกอยู่เลยนะครับ ไปเผาในเตาเผาถ่านบ้านเพื่อน ผู้เป็นแม่เนี่ยให้การว่าหลังจากคลอดเกิดหน้ามืด เผลอทับลูกไปจนลูกเสียชีวิต ตื่นขึ้นมาไม่รู้จะทำยังไง กลัวความผิดก็เลยชวนสามีเอาศพลูกไปเผาในเตาเผาถ่านที่บ้านเพื่อน โดยทั้งคู่แวะซื้อน้ำมันที่ร้านค้าข้างทางไปด้วย จากนั้นพอเผาศพลูกเสร็จแล้วใช้เวลาประมาณ 20 นาที ก็ทำทีไปหาเพื่อน อารมณ์แบบแวะมาหา ก่อนจะขี่มอเตอร์ไซค์กลับคอนโด แต่ตำรวจยังไม่ปักใจเชื่อนะครับ เนื่องจากผลชันสูตรทารกพบว่าเด็กชายคนนี้มีบาดแผลถูกกระแทกที่หลังหัวอย่างรุนแรง และไม่พบร่องรอยการกดทับที่หน้าอก และแพทย์ยังพบว่าทารกมีพฤติกรรมหลังคลอดแล้วด้วย เช่น ร้องไห้ กินนม ขับถ่าย สันนิษฐานว่าน่าจะจับเด็กฟาดกับของแข็ง ซึ่งขัดแย้งกับคำให้การของผู้เป็นแม่ครับ